อาจไม่มีนักมวยไทยคนไหนสู้เขาได้ NicoCarrillo แพ้นาบิ
On the streets, we own the night.
ล แพ้นาบิล
Electric vibes, shining bright. We won't stop till the morning light. Feel the
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 200,000 Subscribe และมุ่งสู่ 300,000 ใน TikTok
หลังจากที่นิโคแพ้ให้กับนาบิล ซึ่งก่อนหน้านั้นผมได้ทำนายเอาไว้ว่านาบิลจะเป็นฝ่ายชนะและกลายเป็นเจ้าของเข็มขัดคนใหม่และผลมันก็ออกแบบนั้นจริงๆ แต่สิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือนาบิลพัฒนาการโคตรดีเลย ตอนนี้เขาแข็งแกร่งมาก คิดว่าการปะทะกับซุปเปอร์เล็กในครั้งหน้าคงจะสนุกน่าดู คือหลังจากที่นาบิลเอาชนะนิโคได้เนี่ยซุปเปอร์เล็กก็มีการโพสต์ถึงว่างานเข้าแข็งกว่าเดิมอีก ผมว่าซุปเปอร์เล็กเจอของจริงแล้ว คือตอนแรกเนี่ยหลายคนก็มองว่าซุปเปอร์เล็กน่าจะเหนือกว่า แต่ผมว่าในตอนนี้ พูดยากแล้ว เดี๋ยวสำรวจความคิดเห็นคนอื่นก่อนดีกว่า ว่าคิดยังไงซุปเปอร์เล็กกับนาบิล ผมไปเจอข้อความหนึ่งที่มีการพูดถึง NicoCarrillo ว่าจะเปลี่ยนรุ่นคือเพิ่ม weight ขึ้นไป และ weight ที่เขาเพิ่มไปเนี่ยมีเจ้าของเข็มขัดนั่นก็คือตะวันฉาย คือโอเคอ่ะพอเปลี่ยนรุ่นเนี่ยจะได้ไม่ต้องเจอกับนาบิลอีก แต่ไปเจอตะวันฉายแทน ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผลดีหรือว่าผลเสียกันแน่ แต่ผมคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยน่าจะมองถึงการลดน้ำหนักมันเป็นเรื่องยาก คือนิโคเขาตัวสูง แต่ทีนี้การลดน้ำหนักลงมาอยู่ประมาณนั้นอ่ะมันยาก คือใครก็ตามที่เคยลดน้ำหนักด้วยตัวเองนะ จะรู้ว่าการลดมันไม่ใช่เรื่องง่าย บางคนแค่โล2โลยังทำยากเลย แต่ทีนี้หากนิโคขึ้นไปในรุ่นของตะวันฉายเนี่ย นั่นก็ถือเป็นงานหนักเพราะว่า โอ้รุ่นนั้นก็มีซุปเปอร์บอนมีตะวันฉายมีโจณัฐวุฒิแต่ก็น่าจะสนุกน่าจะเป็นสีสันดีนะ เริ่มต้นมานาบิลยืนห่างครับ เคลียร์ไปจับ เล็งบนครับ ยับบนตามด้วยครอสลำตัว ยับบนครอสลำตัวแล้วก็ฮุกตรงซี่โครง นิโคพยายามเข้าครับโอ้โหนั่นเป็นช็อตเดียวที่นิโคได้เข้าครับหลังจากนั้นเนี่ยครับโดนนับทันทีแล้วโดนเข้าทันทีไม่ให้ตั้งตัวจับขาดึง ยังไม่ได้ โอ้โหฮุกครอสนี่สับศอกครอสไปครอสไปไล่ตามมายัดเข่าโอ้โหขึ้นหน้าแล้วตามด้วยจิ้มแขนอีกทีหนึ่ง โอ้โห ตวัด โอ้ย แล้ว ยังจะขึ้นมาอีก นิโคก็ พยายามจะพลิกเกมแต่ว่านัวเนียโดนหมัดนี้เข้าไปอีก 2-3 หมัด เรียบร้อย เดี๋ยวดูการแทงเข่าเลยโอ้ขึ้นหน้าแต่ละที หมัดขวา
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 200,000 Subscribe และมุ่งสู่ 300,000 ใน TikTok
คือไอตอนแรกเขาไปคลาดกับ เคียมรันด้วยเขาคลาดกับเพชรธนงด้วย ซึ่งผมว่าการคลาดกับสองคนนั้นเนี่ยเป็นเรื่องดีนะอันนี้ในสายตาผมนะการไม่เจอกับเคียมรันการไม่เจอกับเพชรธนงแต่ไปเจอนิโคแทนเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นการทำให้เขาเนี่ยมั่นใจสูงขึ้นเรื่อยๆคือการยิ่งเอาชนะนิโคแบบนี้คือเขายิ่งมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆตรงกันข้ามหากไปเจอของที่มันแข็งกว่า อย่างเพชรธนงหรือว่าเคียมรันเนี่ยเราไม่รู้ไงว่าผลมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดแพ้ขึ้นมาเนี่ยความมั่นใจมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ ฉะนั้นผมคิดว่า เส้นทางของเขามันกำลังไปได้สวยนะตอนนี้และอย่างเช่นเคยที่ผมเคยบอกเสมอว่าเจอใครก็ได้นาบิลตอนเนี้ย แต่เว้นไว้คนหนึ่งคืออย่าไปเจอเคียมรันย้อนกลับมาที่นิโคกับนาบิลนิดหนึ่งในตอนเจอกันเนี่ยคือแทบทำอะไรไม่ได้เลยแล้วมันจบเร็วเกินคาดคือนาบิลคุมได้หมดเลยระยะที่เขายืนเขาปล่อยหมัดแย็บยาวๆปล่อยหมัด 1-2 ฮุกครอส สลับบนล่างแล้วก็พอนิโคพยายามโยกหลบหมัดเดินเข้าใกล้ปุ๊บคีบคอทันทีแล้วแทงเข่าถึงหน้า นิโคทำอะไรไม่ได้เลย แล้วโดนน็อกเอาท์แบบช็อกโลกหุ้ย มันห่างขนาดนั้นเลยเหรอและที่สำคัญนิโคไม่ได้คิดจะแก้มือด้วยนะคือเขาเปลี่ยนรุ่นนะครับเหนื่อยกับการลดน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมมองว่าตอนนี้คนที่ได้ดูคู่นี้นะผมเชื่อว่าแทบทุกคนคิดเหมือนกันว่า โอ้นาบิลพัฒนาการแบบรวดเร็วเหลือเกินตอนนี้คือยากมากที่จะเอาใครมาหยุดเขาได้อะ ซุปเปอร์เล็กไม่รู้จะหยุดเขาได้หรือเปล่าอันนี้อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะได้รู้ละแต่ถามว่ามันหนีกันได้หรือเปล่ามันหนีกันไม่ได้อยู่แล้วหากซุปเปอร์เล็กรักษาเข็มขัดเอาไว้ได้ก็เรื่องหนึ่งนะ แต่หากนาบิลไปเอาเข็มขัดมาได้เนี่ย ผู้ท้าชิงคนต่อไป หนึ่งในนั้นมีเคียมรันอยู่แน่นอนยังไงก็ต้องเจอซึ่งไม่รู้จะเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่าคือผมอ่ะชื่นชอบนาบิลแล้วก็ตามเชียร์อยู่แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องสไตล์คนดูเพื่อเล่นพนันจะไม่เหมือนกับคนที่ดูเพื่อศึกษานะคือของผมมันจะเป็นแบบหลังก็คือผมดูเพื่อศึกษา ดูสไตล์ที่ผมชอบดูสไตล์ที่ดูแล้วแบบโอ้โหเคลื่อนที่ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้รัวหมัดแบบนี้ดีจังเลยแล้วเราจะรู้สึกเราจะอึ้งกับสิ่งเหล่านี้มากกว่าได้บอกเอาไว้ก่อนหน้าที่นาบิลจะเข้าในรุ่นนี้ด้วยซ้ำไปว่าจะไม่มีใครสู้เคียมรันได้ส่วนในเรื่องของการย้ายรุ่นของนิโค ได้เจอโจณัฐวุฒิแน่เลยแล้วนิโคเจอโจณัฐวุฒิเนี่ยผลมันจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โห มันคงเดือดน่าดูอะเอาสักนิดนะผมว่าสู้โจณัฐวุฒิยาก คือนิโคเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าค่อนข้างที่จะเก่งนะครับแต่ว่าคือแรงปะทะของเขามันดูเยอะเวลาในอยู่ในรุ่นก่อน แต่พอเขาเพิ่มเวทขึ้นมาอยู่ในรุ่นของตะวันฉายซุปเปอร์บอนโจณัฐวุฒิเนี่ย คือแรงปะทะของพวก ตะวันฉายหรือโจณัฐวุฒิหรือว่าซุปเปอร์บอนเนี่ย แรงปะทะเขาเยอะอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นจากที่เขาดู อาวุธหนักเมื่อรุ่นก่อนหน้าพอเปลี่ยนเวทปุ๊บเนี่ยอาวุธของเขาอาจจะไม่ได้หนักขนาดนั้นก็ได้ ว่าโจณัฐวุฒิคือของแข็งสำหรับ นิโคแล้วนะ แล้วไปเจอซุปเปอร์บอนอย่างเงี้ยผมนึกไม่ออกเลยว่า นิโคจะเอาเข็มขัดจากรุ่นนี้ได้ยังไง คือก้างชิ้นใหญ่เลยผมว่านิโคผ่านยากมาก ไหนจะตะวันฉายที่ตอนนี้กำลังฟอร์มดีด้วย แล้วก็มีการต่อสู้ที่ ดีขึ้นพัฒนาการดีมาก ก็นึกภาพไม่ออกอีกว่านิโคจะไปโค่นตะวันฉายได้หรือเปล่า หรือใครคิดว่าตะวันฉายสู้นิโคไม่ได้แน่นอน ก็ลองดู